แถลงเลยนะอย่างเป็นทางการเนี่ยนะว่าเหตุผลกลใดทำไมถึงเดิมทำทีเหมือนจะรับให้แล้วแหละเพราะว่าให้โอกาสลุงพลก็ไม่ได้มองว่าลุงพลจะถูกหรือผิดแต่ว่าก็ว่ากันด้วยพยานหลักฐานแต่สุดท้ายพี่เปียกอนันตชัยกับกับกับมีท่าทีที่เปลี่ยนไปอ่ะตอนนี้พี่เปียกมาแล้วสวัสดีครับพี่อนันตชัยครับ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
พี่เปียกโอ้โหสิบเอ็ด สิบเอ็ดเวลาดีนะตอนนี้
ไขข้อข้องใจหน่อย
ถามตรงๆเลยข้อคำถามแรกเดิมเดิมทำทีเหมือนจะรับว่าความลุงพลถูกไหม
อ่ะ ทำไมถึงถอยออกมา
ครับ
ทำไมถึงถอยออกมา
ฮัลโหล
อ่ะได้ยินไหมพี่เปียก
ค่ะ ได้ยินนะคะ
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
พี่เปียกทำไมครั้งแรกทำทีเหมือนจะรับว่าความคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลป้าแตน
อ๋อเขามาขอความเป็นธรรมอะครับ
อ่าแล้วทำไมอยู่ๆไม่ไม่ถอยออกมาอ่า
เขามาขอความธรรมจากเรา เขาบอกว่าเขาบริสุทธิ์
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดคำหนึ่งว่าเขามาขอความเป็นธรรมและเขาเป็นผู้บริสุทธิ์
เขาเริ่มติดต่อพี่เปียกตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
ซึ่ง เอ่อประมาณวันที่สามสิบครับสามสิบตุลา
สามสิบพฤศจิกายนเหรอ
พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
อันนั้นช่วงนั้นคือหลังจากที่ทนายชุดแรกคือทนายกลุ่มทนายตั้มเทหรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อหลังจากทนายที่ทำให้อยู่คณะนั้นน่ะสามสี่ท่านน่ะเทก็เลยหันมาหาพี่เปียกถูกไหมฮะ
ครับผม
อ๋อติดต่อมาโทรมาเองเลยเหรอ
เอ่อทีแรกเขาให้ทนายโทรมาก่อนพอหลังจากนั้นเนี่ยผมก็บอกให้มาตอนเย็นเพราะว่าผมกำลังว่าความคดีนักลอยในร้อยกระโดดร่มไม่กลางอยู่
อ๋อ
แล้วก็พอโทรมาตอนเย็นปุ๊บโทรมาหลายครั้งนะที่จริงผมก็ไม่ไม่ได้รับหรอกขี้เกียจรับ
ครับ
เขาก็มีเมสเสจมาจากทนายบอกว่าพี่ไม่รับโทรศัพท์ผมอ่าผมก็เลยโทรกลับไปเพราะว่าเดี๋ยวเป็นการเสียมารยาท
อืม
อ่าเราก็เลยรับพอโทรกลับไปปุ๊บเขาบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ลุงพลโทรมาหา
อ๋อ
เอ่อสักครู่ใหญ่ๆก็ประมาณประมาณสิบ สิบแปดนาฬิกานะฮะ
มีทนายเป็นนกต่อให้ทนายที่ว่านี่คือทนายสมเกียรติไหม
ใช่ใช่ ใช่สักประมาณสิบแปดนาฬิกาก็เสร็จเนี่ยก็มีคุณนาทีซึ่งเป็นเลขาส่วนตัวของลุงพลก็โทรมาหาผม
โอ้มีเลขาเนาะ
แล้วก็พูดนู่นพูดนี่เสร็จแล้ว
โอ้โหลุงพลไม่ธรรมดานะเออค่ะ
อ่าแล้วก็
เชิญครับ
พูดนู่นพูดนี่ปั๊บก็สักครู่หนึ่งป้าแตนคุยผมก่อนแล้วก็ป้าแตนเสร็จคุยเสร็จก็ลุงพลโทรมาก็คุยผมก็ถามว่าเอ่อผมมันเป็นคนทำงานเนี่ยต้องสายขาวดำเทาไม่เอาเขาก็เลยบอกเขาเป็นผู้บริสุทธิ์และขออยากเป็นทำเป็นทางกับผมผมถามผมถามเขาว่าทำไมต้องมาใช้ผมเขาบอกอ๋อทนายตั้มพูดกับผมเสมอว่าทนายที่เขากลัวที่สุดคืออนันต์ชัย
อ่า อืม
เพราะว่าเป็นคนที่แม่นข้อกฎหมายอ่ะแล้วก็ผมก็อยากขอขอความยุติธรรมคำนี้คำเดียวเอง
อืม ค่ะ
ผมก็เลยให้โอกาสผมก็เลยบอกว่าเอาเดี๋ยวสักเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะผมจะขอปรึกษาทีมงานตอนนี้ผมไม่สะดวกจริงๆเพราะผมทำคดีใหญ่อยู่
ครับ
ครับอ่าแต่ปรากฏว่าพอหลังจากอ่าผมพูดวันรุ่งขึ้นเนี่ยไอ้พวกวงแหวนรอบนอกเนี่ยอ่าเขาก็เอาข่าวไปออ
วงแหวน
ค่ะ
กว่า
รอบนอกหมายถึงใครฮะ
เมื่อวานรอบนอกคืออะไรคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เอ่อเพจเพจวงแหวนรอบนอกของลุงพลนี่แหละครับ
อธิบายหน่อย อ๋อคนรอบตัวพูดง่าย
พวกสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวลุงพลถูกไหมฮะ
ไม่ไม่เขาเขามีเพจของเขาพวกเขาเรียกว่ากลุ่มวงแหวนรอบนอก
<laughs> เดี๋ยวผมจำไปใช้ขอซื้อขอซื้อ
ๆเก๋มากเลยกำลัง
<laughs> ขอซื้อ
อ่าพอพอพอกลุ่มวงแหวนแล้วก็ไปออกข่าวเนี่ยผมกำลังว่าความอยู่นักข่าวเกือบทุกสำนักโทรมาหาผม
เออ
อ๋อ
ผมไม่เป็นอันมีไม่มี คือไม่มีสติในการจะว่าความก็บอกว่าท่านปิดมือถือไปเลยไม่ต้องไปยุ่งหรอกเดี๋ยวค่อย
อ่า
อ๋อ
ว่ากัน
อ่า
เออแต่ว่าพอสุดท้ายเนี่ยเขาก็โทรมาหา ที่สำนักงานโทรมาหาที่เลขา
เดี๋ยวกับพี่เปียกขอตัดนิดเดียวข่าวที่ออกโดยวงแหวนรอบนอกเนี่ยมันออกลักษณะไหนทำให้พี่เปียกถึงสติหลุดในการว่าความคดีนั้นอยู่เลยอะ
หา โทรโทรมาทุกทนายหมดเลยนักข่าวไม่ใช่นะ นักข่าวโทรมานะนักข่าว ใช่ นักข่าวโทรมาไอ้เราก็โกหกไม่เป็นซะด้วยผมก็เลยบอกว่าเอางี้กันบอกเขาเลยว่าใช่เขาติดต่อมาจริงเดี๋ยว ผมขอเวลาตัดสินใจเสาร์อาทิตย์แต่ไม่พอไง
อ๋อแต่ตอนนั้นยังไม่ได้รับปากรับคำพูดง่ายๆ
อ๋อแต่ข่าวไปออกว่ารับ
ยังครับ
อ่า
แล้วอย่างนี้เหรอ
ยังครับยังไม่รับปากเลย
ไม่ไม่แต่ข่าวออกยังไงที่ที่ทำให้นักข่าวต้องโทรหาพี่เนี่ยแล้วพี่ทำให้พี่รู้สึกแบบมันไม่โอเคอ่ะ
เออเขาเขาออกว่า เออเขาออกว่าติดติดต่อทนายใหม่ได้แล้วเลขารับนัดแล้ว
อ่า อืม
ที่ออ่างทนายออ่างก็
โอ้
โอ้
ออ่างก็มีชื่อเสียงก็มีมีคนเดียวนั่นแหละ
มันชัดเลย อืม
อ๋อคือทางนู้นไปสรุปเลยทั้งที่เราเนี่ยบอกว่าโอเคเดี๋ยวคุยกันในรายละเอียดแต่ทางฝ่ายนู้นเนี่ยไปออกข่าวให้ข่าวเลยว่า
ไม่ไม่ผมบอกว่าผมขอปรึกษาทีมงานก่อน
พี่รับว่าความให้แล้ว
อ่า
อืม
ขอปรึกษาทีมงานก่อนแล้วผมก็เลยบอกกับเขาว่าเขาก็ขอพบผมนะผมบอกให้เดี๋ยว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  ผมไม่สะดวกเลยอาทิตย์นี้อาทิตย์ผมว่าความมาสิบวันแล้วผมบอกเดี๋ยวรอหน่อยรอหน่อย
ครับ อ่า
แต่เขาไม่รอไงแล้วไม่งั้นเขาก็
แล้วแล้วแค่นี้ใช่ไหมพี่เปียกทำให้พี่ตัดสินใจว่างั้นเราจบกันเราเรา converse ดีกว่าเราไม่ไม่ไปทางเดียวกันแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยังยังครับยัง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 
ยังอีกอ่า
เขา เอ่อเรื่องนี้ยังยังไม่ใช่เป็นประเด็นผมผมเป็นคนที่ไม่คิดเรื่องเล็กเรื่องน้อยไม่ไม่ได้คิด
ครับ อ่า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 
เออแล้วก็ปรากฏว่าผมก็ทราบข่าวมาว่ามีการรับเงินบริจาคจริงเท็จยังไงไม่รู้ห้าล้านสิบล้านแล้วก็มีการขายของเพื่อเอาเงินมาให้ค่าทนายผม
อ๋อ อ๋อเหรอ
อ้าว
อ่าตรงนี้แหละไอ้ตรงนี้เป็นจุดที่ผมรับไม่ได้เลยเออผมยังไม่ได้เรียกค่าทนายเลยยังไม่ตกลงค่า
ยังไม่ได้
ยังไม่ตกลง
คุย
ยังไม่ตกลงรับทำคดีเลยแต่มีข่าวว่าหาเงินมาช่วยค่าทนายแล้ว
เลย แล้วเป็นเงินบริจาคด้วยดู
ครับ
โอ้
อ่าแล้วก็หาเงินด้วยแล้วก็ขายของไอ้ขายของเนี่ยผมก็มีเมสเสจนะว่าไอ้เนี่ยกำลังไลฟ์สดขายของหาเงินค่าทนายผมมีไลฟ์สดนะแต่ผมไม่ได้เปิดเผยหรอกเพราะว่าจะให้เกียรติกัน
อ่าอ่า
ผมก็บอกเอ๊ะผมยังไม่ได้ตกลงค่าทนายเลยแล้วก็นักข่าวก็โทรถามมาเยอะมากจนกระทั่งผมต้องออกเพจว่าเออเดี๋ยวผมจะแถลงข่าววันที่หก
ครับ
แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยผมก็ออกเพจไปหลายดอกนะบอกว่าเออถ้าคุณจะมาหาผมเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงวะอ๋ออีกอีกอย่างหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกว่ามีทนายเยอะแยะเลยที่มาติดต่อเขาแล้วเขากำลังอยู่ในระหว่างการตัดสินใจ
โอ้โห คือทางนู้นกระหน่ำเลยนะ
ไอ้นี้ก็เหมือนกัน
ทางนู้นกระหน่ำเลยนะหลังจากพอได้คุยเฉยๆยังไม่ตกลงอะไรเลยเริ่มจากพวกอะไรนะวงแหวนรอบนอกกระหน่ำดอกหนึ่งดอกสองไลฟ์สดเลยขอบริจาค
ใช่ ใช่ ไลฟ์สดเลยบอกว่ากำลังกำลังติดต่อทนายเอ่อมีมีทนายมาติดต่อเขาหลายคนเขากำลังตัดสินใจ
ครับ อืม
แล้วเอ่อป้าแตนก็บอกว่าเอ่อเดี๋ยวเอ่อไม่แต่ไม่รู้ว่าทนายคนใหม่จะลบเอ่อไปทัวเอ่อทันเอ่อ เอ่อ ทันกระแสได้ไหมก็คือว่า คือรับกับกระแสโซเชียลได้ไหม
อืม
ตอนนั้นชื่อผมไปแล้วไงเขาก็ไม่เอ่ยสักคำหนึ่งพอเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ประชาชนและสังคมเข้าใจว่าผมไม่ขอคดีเขาทำ
อืม
เออ
ขอทำคดีเขาอ่า
คือรูปมันเปลี่ยนไปเลยรูปการเปลี่ยนไปจากเขามาขอเรากลายเป็นเราไปขอเขา
ใช่ ใช่ ใช่ก็ก็ก็คือเขาเป็นคนแทงกั๊กอย่างนี้ไง
อืม
เป็นคนชอบอย่างเนี้ยไอ้อย่างผมน่ะผมเป็นทนายมาตั้งนานแล้วไอ้พูดอย่างเงี้ยผมผมรู้ว่าคุณหมายหมายความอะไรคือถ้าผมไม่ติดต่อคือถ้าผมออกเพจเฉยๆเนี่ยเอ้ยไม่ตกลงค่าทนายกันไม่ได้ก็เลยไม่เอาคือ
อ่า
ครับ
มันทำให้ผมนี่เสียหายแน่นอนถ้าผมไม่แถลงข่าว
โอ้
อันนี้คือจุดจุดเปลี่ยนเลยที่พี่เปียกตัดสินใจงั้นเราสะบั้นกันจบแค่นั้น
อืม
ครับก็คือว่าเดี๋ยวผมก็เลยให้โอกาสเขานะว่าเอ่อวันที่หกเนี่ยผมก็เลยเขียนเป็นเอ่อจะเป็นรูปผมมารูปสะบัดคุยเห็นไหมสะบัด
ครับ
อืม
คุยในขึ้นศาลนะ แล้วก็แต่ว่ามันมีมันมีเอ่อคำอยู่สามคำ ที่ผมให้เขาเป็นเอ่อ คิดก็คือหนึ่งให้ใจ ให้ความจริงแล้วก็ให้เกียรติ
อืม
สามคำนี้แหละคือสามคำเนี่ย ให้ใจยังไงผมก็อธิบายไปแล้ว
ครับ
นะแล้วก็ให้เกียรติยังไงผมก็อธิบายไปแล้วแต่ความจริงอ่ะเรายังไม่ทำคดีก็ไม่เป็นไร
อืม
นะครับแต่ปรากฏว่า จนถึงวินาทีสุดท้าย ก่อนแถลงข่าวเขาก็ยังไม่เคยเอ่ยชื่อผมแม้แต่คำเดียว
อืม
ว่าเออที่จริงแล้วเขาต้องพูดว่าเออผมได้มาติดต่อท่านอนันตชัยตอนนี้เพื่อให้ท่านช่วยเอ่อพิจารณาคดีของผมเป็นทนายของผมแค่นี้ก็จบแล้วครับ
ครับ อืม
จบเลย ผมทำให้นะ
โอ้แสดงว่าคือก็ให้โอกาสแล้วหมายความว่าแม้จะไปไลฟ์สดแม้ว่าจะไป นู่นนี่นั่นก็ยังยังไม่ได้อ่ะยังไม่ได้คิดอะไรมากก็เดี๋ยวให้โอกาสคุยกัน
บริจาคใช่ ใช่
แต่สุดท้ายไม่มีการติดต่อกลับมาถูกไหมฮะ
ไม่มีครับก็ไปนั่งลุ้นไปลุ้นอยู่หน้า มือถือว่าผมจะให้กะให้ให้ยังไงทุกคนเข้าใจว่าผมทำหมดนะ
อ้าว
<laughs> ทุกคนลุ้นกัน
โอ้
อู้แต่บอยไม่เชื่อนะพี่เปียกส่วนตัวบอยพอมีข่าวมามีคนบอกมาบอกอุ้ยเราไม่ค่อยเชื่อนะเดี๋ยวถ้าจะนั่นเดี๋ยวไลน์หาพี่เปียกดีกว่าแต่สุดท้ายบอยก็ไม่เชื่อก็ไม่ไลน์ถามด้วยนะพี่เปียกเรื่องนี้บอยไม่โทรหาพี่เปียกเลยนะเพราะว่าส่วนตัวบอยเหมือนปักใจว่าไม่ทำ
ทั้งประเทศนะครับ
<laughs>
<laughs> โอ้พี่เปียกให้ผมถามหน่อยเอาสุดท้าย
เอาเท่าที่มองเท่าที่มองอ่ะเออ
เออ ทำไมเอาให้มองอย่างนี้ให้วิเคราะห์ให้หน่อยทำไมทนายโอ้โหเพียบเลยทนายตั้มอย่างนั้นก็ว่าหวยสามสิบล้านไม่ชนะ
ทำไมทนายถึงถอยอันนี้มองในมุม
ทำไมโอ้
มันเกิดอะไรขึ้นคะถ้าไม่เกี่ยวกับกรณีของของคุณอนันตชัย
อ่ะ
หมายความว่าไงครับ
ทำไมทนายถอนตัวง่ายๆพี่เปียกคดีนี้
เออ
ทนายชุดแรก
อันนี้ไม่เกี่ยวกับของคุณอนันต์ชัยนะ
พฤติกรรม
อืม
อ่า
คือพฤติกรรมทำไมผมต้องให้ข้อคิดลุงพลไปสามข้อ
ครับ
อืม
ให้ใจ ให้เกียรติแล้วก็ให้ความจริงคือลูกความนี่ก็เหมือนลูกเราถูกไหมครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คือพ่อเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเชื่อพ่อ ไม่ใช่คุณไปเชื่อคนรอบข้างไปเชื่อ YouTube พ่อบอกอะไรคุณต้องทำตามแต่คุณไม่ได้เชื่อพ่อพอคุณไม่ได้เชื่อพ่อเนี่ยพ่อก็ไม่สามารถอบรมสั่งสอนได้พ่อก็ต้องหนีครับ
อืม อืม
พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันมันเกิดขึ้นมาตลอดคือปกติเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่เขาจะดังเนี่ยเขาเชื่อหมดแหละครับแต่พอเขาดังแล้วเนี่ยเขาไม่เชื่อ
อ่า
พอเขาไม่เชื่อเนี่ยเราในฐานะที่เป็นพ่อเนี่ยเราไม่สามารถอบรมลูกคนนี้ได้
หมายความว่าทนายชุดแรกเองก็เอาไม่อยู่เหรอฮะถึงต้องถอนออกมา
ก็ถือว่าลูกคนนี้เกเร ฮะ อะไรฮะ
หมายความว่าทนายชุดแรกเองก็เอาลุงพลไม่อยู่จึงต้องถอนตัวออกมาเหรอฮะ
ใช่ต้องเอาไม่อยู่ต้องคือถ้าจะทำคดีต้องเอาให้อยู่อะครับเพราะว่าอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไร ควรที่จะทำอะไรไม่ควรทำคือต้องเชื่อพ่อไงต้องเชื่อทนาย
อืม
แต่การที่คุณไม่เชื่อทนายคุณไปนู่นมานี่แล้ว คือตอนนี้คุณหาเงินทุกวันแหละแต่คดีของคุณเนี่ยคุณต้องอยู่สงบเสงี่ยมเตรียมตัวใช่ไหมแล้วก็ต้องคือการอย่างอย่างที่ผมผมพูดเรื่องขงเบ้งเล่าปี่เนี่ย
ค่ะ อืม
คือทำไมขงเบ้งเป็นถึงเชื้อพระวงศ์แล้วทำไมต้องมาอ้อนวอนขอนักปราชญ์บ้านนอกอย่างเอ้ยอย่างขงเบ้งเนี่ยเล่าปี่เนี่ยแล้วก็ขอขงเบ้งเนี่ยขอตั้งหลายครั้งแล้วคุกเข่าจนกระทั่งกวนอูและเตียวหุยต้องว่าขงเบ้งไอ้ว่าเล่าปี่ว่าทำไมต้องมาคุกเข่าขอใช่ไหมครับเล่าปี่ก็บอกว่าไม่รู้เลยว่าคนนี้แหละจะทำให้เราเนี่ยยิ่งใหญ่เห็นไหมครับคือเขามาอ้อนวอนขอเนี่ยพอเล่าปี่ให้ใจขงเบ้งขงเบ้งก็ให้ใจเล่าปี่เขาก็เลยเป็นกุนซือเห็นไหมครับ
ค่ะ
ยกพกใหญ่เลยชั้นใดชั้นนั้นเลยคือการที่คุณจะมาหาบัณฑิต มาหานักรบ ที่จะมาช่วยคุณนี่นะครับคุณก็ต้องให้ใจเขาไม่ใช่คุณไปไลฟ์สดขายของเอ่ยชื่อคุณไม่เอ่ยแต่แถมคนดูถูกดูแคลนอีก
พี่เปียก อืม พี่เปียก แต่วงในบอกมาไม่ใช่อย่างนั้นเท่าไหร่นะพี่เปียก วงในบอกว่าเป็นเพราะว่าวันที่มีการนัด
อะไรฮะ
อืม
ดูหลักฐานกันเนี่ยหลักฐานฝั่งตำรวจเนี่ยมันโอ้โหมันแน่นหนามาก มันมันรัดคอมาก
มันคือเราเราเป็นทนายเนี่ย
จนทนายเห็นก็ก็เลยงั้นถอนตัวดีกว่า
เรา ไม่ใช่ครับเอ่อบอยอย่างนี้
ครับ
คน
อ่า
เราเราเป็นทนายเนี่ยเราเป็นเหรียญสองด้าน
อืม
อืม
เราเป็นทั้งทนายโจทก์และทนายจำเลย
ครับ
เมื่อลูกความมาหาเราเนี่ย ไม่ว่าลูกความจะผิดหรือถูกเราก็ต้องเป็นทนายให้เขาไม่ใช่ว่าผมจะทำให้คดีคนไม่ผิดไม่ได้นะทำได้ครับแต่ว่าเมื่อเห็นแล้วหลักฐานอย่างนั้นเราก็ต้องแนะนำเขาว่าเออคดีอย่างนี้สู้
อืม
ควรจะสู้ในแนวทางไหนให้ผ่อนหนักเป็นเบาอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสอันนี้เราไม่ได้
ไม่ได้นะคุณต้องทำ ใช่ครับ
ถ้ามันหนักจริงถ้าเขามันแน่นหนาจริงอ่าอ่าอ่า
พูดถึงลุงพลนะพูดทั่วไปอ่า คือ
ใช่ครับ
คือก็มีช่องทางในการแนะนำแหละว่าควรจะสู้ในรูปแบบไหนเพื่อให้ตัวเองเบาสุดหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วแล้วคดีของลุงพลเนี่ยมันเป็นคดีที่คล้ายกับคดีน้องตั้งแงที่เด็กหายในไร่อ้อยที่ผมเคยทำมันคล้ายกันเลย
อ่าอ่าน้องน้องคนนั้นอาจำได้พี่เปียกบอกอยู่
อ่าหายคือคล้ายมากเลยคล้ายจนกระทั่งว่ามันแตกต่างกันเรื่องความสัมพันธ์
อืม
แตกต่างกันถึงวิธีการสอบสวนไอ้คดีนั้นอ่ะการ
ซึ่งคดีนั้นพี่เปียกสู้จนชนะไหม
อะไรครับ
คดีนั้นก็สู้จนชนะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ชนะครับชนะครับแต่ว่า
เออนี่ไง
คดีอาญานี่อยู่อยู่ปปชแต่คดีแพ่งนี่ชนะแต่ได้มาน้อยผมก็เลยอุทธรณ์อยู่
เออ
ได้มาน้อยผมก็ผมก็ได้อุทธรณ์อยู่ตอนคือได้ไม่ได้น้อยน้อยตำรวจทำผิดนะครับคดีนั้นอ่ะ
โอ้อุยถ้าฟังแบบนี้นะพี่เปียกย้อนมาที่ลุงพลเท่ากับลุงพลเสียโอกาสเลยนะแค่
มหาศาลเลยครับเพราะว่าผมไม่ไม่ได้สนใจโซเชียล
จะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเลยอ่ะ
ไม่ได้สนใจโซเชียลเลยผมอ่ะ
อืม
อืม
เสียดายมากครับเสียดายเพราะว่าผมโอกาส
แล้วแกไม่มางอนง้อเลยเหรอพี่เปียกแกก็หายจ่อมไปเหมือนกันเหรอ
เออก็ผมคือคือบอยต้องเข้าใจนะว่าเราเนี่ยเราเป็นทนาย และเราเป็นเราเป็นคนที่มีประสบการณ์
ค่ะ
เราเป็นคนที่มีวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเป็นทนายมีประสบการณ์มีวุฒิภาวะเนี่ยเมื่อคนมาเดือดร้อนเนี่ยเราในฐานะที่เป็นชาวพุทธเนี่ยเราก็ต้องช่วยเหลือจะผิดจะเบาเราก็ถ้าคุณผิดเราก็ต้องแนะนำเขาว่าคดีคุณสู้ไม่ได้นะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
อ่าเราไม่ยังไม่ได้สัมผัสเลยว่าเขาผิดหรือถูกมีแต่เขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเขาเล่าว่าเนี่ยเราจะไปตีโพยตีพายว่าเขาผิดนะไม่ได้ผม
อืม
ครับ
ทุกวันนี้ผมไม่ได้โกรธลุงพลนะและผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะผิดนะเพราะผมยังไม่เห็นพยานหลักฐานเราเป็นทนายเนี่ยเราเราเป็นได้ทั้งทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องผิดถูกเนี่ยผมไม่ได้แคร์ผมไม่ได้หมายผมหมายแค่ว่าคุณให้เกียรติผมไหม
อืม เออ
คุณเอ่ยชื่อผมไหม แล้วคุณแล้วผมเอาคุณอยู่หรือเปล่า
คือแค่จะเริ่มเนี่ยมันเริ่มไม่สวยก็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 นะก็แยกกันดีกว่า
อ้าวก็ดูดิครับพอผมแถลงปุ๊บแกล่อปั๊บเลยแกก็สวนหมัดทันควันเลยแกบอกว่าเสียใจไหมเสียใจนี่คือแสดงถึงวุฒิภาวะของคนว่าคุณเนี่ยไม่ได้สำเนียกในสิ่งที่คุณเป็น
เออ อืม
ในสิ่งที่คุณกระทำ
โอ
มันทำให้ป้ระชาชนและผมเนี่ยเข้าใจว่าเออดีแล้วที่ ผมไม่เป็นทนายให้คุณเพราะคุณเป็นคนแบบนี้ไงเขา
อืม
อืม
เรียกว่าคุณไม่ ไม่เขาเรียกว่าไม่รู้จักสัมมาคารวะไม่รู้จักอะไรควรไม่ควรคุณสวนทันควันเลย
ค่ะ อืมอืมพี่เปียกก็ตอนนี้ลุงพลเหลือทนายกี่คนฮะเนี่ย
แทนที่คุณจะ เออก็มีไม่มีแหละครับตอนนี้ยังมีเขาก็หาทนายอยู่เห็นว่าตั้งกฎมาห้าข้อนะแต่ละ
โอ้โห
โอ้โห
ข้อแต่ละข้อเนี่ยโอ้โห
เอ้ยปกติเวลาเราหาทนายนี่เรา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 ต้องหาคนช่วยนี่ไอ้นี่
ทำตัวเป็นนายจ้างไงประเด็นว่าทำตัวประหนึ่งมาทำตัวเป็นนายจ้าง
อ่ะ
ครับ
พี่เท่ากับว่าทนายที่เหลือกับลุงพลคือแค่คดีตัดไม้ทำลายป่าแม้แต่คดีฆาตกรรมเนี่ยยังไม่มีถูกไหมฮะตอนนี้
ยังครับยังครับยังครับ
อ๋อที่พี่
อันนี้ต้องเป็นทนายที่มีต้องใช้ฝีมือและมีประสบการณ์
โอ้โอ้
และก็ต้องมี connection นะครับมีความรู้ความสามารถในเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการ
อืม
เอ่อคือพอพออาจารย์ออสนั่นแหละที่แกพูดนั่นแหละคือต้องมีความรู้ด้านนั้นด้วย
อ๋อ อ๋อ เออพี่เปียกถ้าถามเป็นความรู้ถามเป็น ในเชิงว่ามันทำได้ไม่ได้อย่างกรณีสมมุติทนายสักท่านหนึ่งทนายสักสองท่านก็ตามไปรับว่าความให้ใครคนใดคนหนึ่งแล้วจู่ๆมาถอนตัวกลางคันอย่างเนี้ยมันทำได้ไหม
เออ เอาเอาเอามารยาทก่อน
อ่า
อ่า
การที่เราไปเอามาเอามารยาทผมไม่ได้ว่าใครนะ
ครับ
อืม
โดยมารยาทแล้วเนี่ยเรามาแถลงข่าวหน้าโซเชียลว่าถอนทนายเนี่ยมันก็ไม่สวย
อืม
ว่าทนายถอนตัวถูกไหมหมายถึงว่าฝั่งทนายถูกไหมพี่
ไม่ควร
เขาถอนทนายหรือทนายถอนตัวหรืออะไรเนี่ยฟังดูแล้วก็งงๆนะ
ถูกครับ
เออ
ตกลง
ไม่ได้ครับ
ฟังสองด้าน
ไม่การการที่เราไปพูดว่าถอนตัว
ทนายถอนถูกไหมพี่
แล้วบอกสื่อมวลชนบอกโซเชียลต่อประชาชนเนี่ยโดยที่เรายังไม่ได้ยื่นคำร้องขอถอนทนายต่อศาลเนี่ยมันเป็นการไม่ควรอ่ะเป็นการไม่ให้
อ
อืม
เกียรติ
ืม
ในสายตาผมนะนี่ผมมองนะ
อืม อืม
แต่ผมถ้าเป็นผมนะผมไม่ทำหรอก
อืม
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 แล้วก็ผมก็จะไม่พูดด้วยเออผมถอนตัวแล้วก็จบกันแล้วก็ไปถอนก่อนแล้วค่อยพูดอันนี้ไม่อันนี้ยังไม่ได้ถอนแล้วไปพูดได้ไงถ้าเกิดเขาไม่อนุญาตให้ถอนตัวนี่เสร็จเลยนะ
อืม อืม
อ๋อคือ
ถ้าเกิดลุงพลถ้าเกิด
อ่า
ถ้าเกิดลุงพลเขาแก้ลำนะก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณผมไม่อนุญาตให้คุณถอนเวลาเวลาขึ้นศาลนี่คุณก็ต้องมาศาลด้วยไม่นั้นคุณจะโดนร้องเรียนมารยาททนายแล้วเจ๊งเลยนะ
อืม
คุณมานั่งเฉยๆอ่ะถ้าสมมติว่าลุงพลแกล้งนะ แกล้งแกล้งเอาสมมติแกล้งทนายตั้มอย่างเนี้ยแล้วก็ไม่ให้ถอนตัวแล้วก็ ผมหาทนายคนใหม่ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยคุณก็มานั่งเฉยๆอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าหนามยอกกับหนามบ่มนี่เจ็บนะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอยถามพี่เนี่ยบอกว่าเออ ควรมันไม่ควรไงคุณไปไป
อืม
เหมือนกับ ไปว่าไปไปไปเทเขาอ่ะมันไม่ไม่ถูก
เทออกสื่อด้วยนะไปเทออกสื่อก่อนด้วย
ควรไม่ควรไม่ควรไม่ควรเป็นผมผมไม่ทำอ่ะเป็นผมผมไม่ทำอันนี้อันนี้ในแง่มุมผมนะ
อืมอืมอืม ครับครับก็ความคิดเห็นส่วนตัว
ผมผมจะไม่ทำครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืมผมไม่ทำเพราะไม่ควร
โอ้โหพี่เปียกอ่ะเอากลับมาเรื่องนี้ดีกว่าเอาสุดท้ายจะหมดเวลาพี่เปียกตอนนี้ทำคดีอยู่กี่คดีฮะเนี่ย
เอ่อตอนนี้ก็มีคดีคดีนักลอยนักเรียนนายร้อย
ใกล้จบหรือยังเรื่องนี้ที่ท่านจรัมพรตอนนั้นผมจำได้ท่านจรัมพรยังอยู่นะ
ตำรวจกระโดด ครับไอ้นี่ไอ้นี่วันวันที่แปดนี้จะพิพากษาแล้วนะเดี๋ยวผมจะบอกนักข่าวแปดมีนา
แปดไหนพี่ แปดมกราใช่ไหม
แปดมีนาจะพิพากษาแล้วครับ
แปดมกราคมใช่ไหม
แปดมีนาครับอัพแปดกุมภาแปดกุมภาแปดกุมภา
อ๋อ อันนี้ศาลชั้นไหนแล้วฎีกาหรือยัง
ไม่ไม่ไอ้นี่ไอ้นี่คดีอาญาเลยครับคดีอาญาเลยครับ
อ๋อชั้นต้นถูกไหมฮะ
อ่าชั้นต้นที่ศาลอาญาทุจริตที่สมุทรสงครามครับแปดแปดกุมภานี่ศาลจะพิพากษาแล้วว่าใครผิดใครถูกไอ้นี่จะเป็น้ข่าวที่ใหญ่มาก
โอ โอ้พี่เปียกแจ้งด้วยนะแปดกุมภาพันธ์นะ
ได้ครับ ได้ครับผมจะแจ้งนักข่าวครับก็จบแล้วครับ
โอ้โอ้อันนี้ศาลชั้นต้นแปดกุมภาพันธ์
เอ่อมีมีมีผมผมสืบประมาณทั้งหมดยี่สิบเก้าปากอะครับ
ครับ
คดีนักเรียนร้อยเนี่ยยี่สิบเก้าปากแล้วก็ใช้เวลาสิบวัน
โอกาสเป็นไงพี่เปียกคดีนี้โอกาสเป็นไง
อะไรฮะ
โอกาสเป็นไงคดีนี้
เออมีเฮครับมีเฮมีเฮ
มีเฮนะอ้าวอ้าวอ้าว
แต่มีมีผู้กระทำความผิดแน่นอนแต่กี่คนเนี่ยยังบอกไม่ได้ก็แล้วอยู่ในดุลพินิจศาล
อ่าให้คุณพ่อได้รับความเป็นธรรมจำได้เลยคุณพ่อมาร้องที่สตชเมื่อเมื่อหลายปีแล้วอะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลูกก็ไปฝึกกระโดดร่มใช่ไหมแล้วโดดลงมาร่มทำอีท่าไหนมันไม่กลางอ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับล้มไปกลางครับครับ
โอ้น้องเสียชีวิตเลยพี่เปียกวันนี้ขอบคุณมากจริงๆก็ก็กระจ่างนะว่าเหตุใด
ไอ้นี่คดีใหญ่ แล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คดีอาม่าหวยครับคดีหนึ่ง
ถึงไม่รับว่าความให้ลุงพล
อ่ะ
อีกคดีหนึ่งก็คดีอาม่าหวยครับอาม่าหวย
<laughs> อ่ะอาม่าหวยอ๋อโอ้อาม่าหวยก็ยังไม่จบใช่ไหม
อ่า ยังไม่ครับยังครับก็สืบครั้งสุดท้ายก็ประมาณเดือนมีนาครับจบ
อ้าวอ้าวอ้าวปีหน้ามีคดีน่าสนใจตามกับพี่เปียกได้อีกนะวันนี้ขอบคุณจริงๆพี่เปียกครับ
อ่า ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี